วันนี้ผมอยู่ที่งาน Japan Mobility Show ครับ และเราอยู่ที่บูธ Mazda นะครับ ที่อยู่ข้างผมก็คือ Mazda CX-5 นะครับ ซึ่งตัวนี้แน่นอนเป็นเวอร์ชันยุโรป ซึ่งเขาเตรียมจะขายในญี่ปุ่นเช่นกันนะครับ แต่ว่าจะขายเมื่อไหร่อย่างไรเนี่ย เอาไว้ติดตามข่าวกันอีกทีนึง ถามว่าทำไมเราถึงอยากให้ดู CX-5 เพราะว่า CX-5 เป็นรถที่ขายดีในบ้านเรานะ แล้วรุ่นใหม่ยังไม่มีข่าววี่แววเลยแม้ว่าจะมีการปรับปรุงไปเมื่อปีที่แล้ว แต่รุ่นใหม่หลายคนถามหาและรุ่นนี้เจนที่ 3 มาถึงแล้วนะครับ จริงๆ แล้วเนี่ยผมแอบเล่านิดนึงตอนที่ผมไปเยือน Mazda Museum เนี่ยนะครับเมื่อเดือนกรกฎาคมมาตอนนั้นอะ Mazda CX-5 เนี่ยกำลังจะเปิดตัวนะผมเห็นมันจอดที่ท่าเรือแล้วเป็นลายพรางแต่ผมถ่ายรูปไม่ได้เพื่อนๆผมเสียดายมากเลยนะแล้วอีกวันหนึ่งเขาก็เปิดตัว ซึ่งแบบจ้ะตามนั้นนะครับแต่ว่าในส่วนของงานดีไซน์นะตอนนี้เนี่ยโคโดดีไซน์ก็มีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงนะครับคือถ้าเทียบกับรุ่น Gen 2 ที่ขายอยู่ในบ้านเราเนี่ยตัวนั้นเนี่ยจะมีความโฉบเฉี่ยวนะตัวนี้จะดูแล้วรู้สึกแบบ เส้นมันลื่นไหลกว่านะครับแต่มันก็จะมีกลิ่นอายของความเป็น CX-5 อย่างเช่นแบบตรง bonnet นะครับหรือฝากระโปรงเนี่ยนะครับมันจะมีความพลิ้วอยู่ประมาณนี้นะครับแล้วก็ช่วงตรงนี้นะครับที่เป็น Signature Wing ของเขาเนี่ยนะครับก็จะเป็น Signature Wing ที่เป็นแบบใหม่เป็นอันใหญ่ขึ้นนะครับไม่แหลมแล้วนะคือจะเป็นกลมจะเป็นเหมือนกลมมากขึ้น ไฟหน้าเป็น 2 ชั้นแบบนี้นะครับซึ่ง จริงๆแล้วมันเป็นไฟหน้าที่สวยนะแล้วก็ความเป็น Signature Wing เนี่ยมันเล่นจากไฟลงไปด้วยนะเห็นไหมเริ่มทีเนี่ยมันจะเล่นจาก grille หรือกระจังหน้าอย่างเดียวแต่เนี้ยจะเล่นจากไฟลงไปด้วยนะครับทำให้มันล้อกันเข้าไปนะครับสีที่อยู่กับเราแน่นอนมันต้องเป็นสี Soul Red แน่นอนแต่ว่ามันเป็น Soul Red เวอร์ชันไหนอย่างไรเนี่ยเรายังไม่มีข้อมูลนะครับที่น่าสนใจก็คือเส้นด้านข้างครับซึ่งก่อนที่เราจะไปพูดถึงเส้นด้านข้างเนี่ยชุดล้ออลลอยนะครับก็ดูมีความทับมากขึ้น ซึ่งล้ออลลอยนะครับก็เป็นล้ออลลอยขนาด 19 นิ้วนะครับแล้วก็มาพร้อมกับยาง Bridgestone Alenza อันนี้เป็นสัญญาณว่ารถคันนี้จะมีความนุ่มสบายมากขึ้นนั่นเองนะครับจริงๆ ตอนที่เราถ่ายทำเนี่ยต้องบอกก่อนว่าตอนแรกเนี่ยก็จะเป็นคิวของเรานะครับแต่ตอนนี้ผมก็ทำตัวไม่ถูกเหมือนกันเพราะว่า ก็ไม่รู้ว่าท่านเป็นใครแต่ว่าท่านก็น่าจะเป็นคนบุคคลสำคัญเพราะว่า Mazda เขาก็เปิดให้เข้ามาชมเลยนะครับก็เอาเป็นว่าเราจะดูตัวรถกันไปคร่าวๆแล้วกัน จริงๆเนี่ยผมขอหนีไปข้างหลังก่อนนะครับซึ่งข้างหลังของรถคันนี้เนี่ยนะครับก็จะมาพร้อมกับ เอกลักษณ์ใหม่นะครับจริงๆแล้วเอกลักษณ์นี้เราเคยเห็นไปแล้วนะครับตอน Mazda CX-30 นะครับเป็นฝาท้ายแบบไฟฟ้านะเปิดปิดใช้งานค่อนข้างง่ายนะครับ แล้วก็ท้ายรถเนี่ยมีความโฉบเฉี่ยวนิดนึงแต่บางคนเนี่ยเห็นไฟท้ายแบบนี้ผมเชื่อว่าทุกคนต้องคิดถึง Isuzu Mu X ซึ่งมันแอบคล้ายอยู่บ้าง แต่ว่าโอเค คือมันเป็นงานดีไซน์ ที่ดูแล้วแบบ มีความมินิมอล มีความสปอร์ต และมีความทันสมัยนะครับ ตรา Mazda ที่เป็นรูปนกกาเหว่าตอนนี้ก็ กลายเป็นคำว่า Mazda วางห่างๆแบบนี้ตามสมัยนิยม แล้วก็ คือคุณดูนะครับความเป็น Mazda เนี่ยมันคือความปราณีตและรายละเอียดนะครับ monosukkuri อะไรของเขาเนี่ยคุณดูแม้แต่ฟอนต์เนี่ยเห็นไหมมีความเหลี่ยมมีความสันมีความแบบ โอ้โห มันเหมือนแบบงาน art ชิ้นหนึ่งอะนะครับแล้วก็ไม่ใช่แค่ฟอนต์นี้นะฟอนต์นี้เช่นกันนะมันดูแบบ พรีเมียมไฮโซมากๆนะครับแล้วก็งวดนี้ในเรื่องของหลักอากาศศาสตร์ สปอยเลอร์หลังคามีให้พร้อมกรอบสปอยเลอร์ปิดด้านข้าง รุ่นนี้ที่อยู่กับเราผมบอกสเปคนิดหนึ่งคันนี้เป็นรุ่น 2.5G นะครับที่ขายในยุโรปตัวสเปครายละเอียดเทคนิคทางเครื่องเนี่ยนะครับก็สามารถหาอ่านได้ทั่วไปแหละกด Google ก็เจอแล้วแต่เอาเป็นว่า เขาจะมาพร้อมกับระบบไฮบริดนะครับก็คือ M Hybrid ซึ่งตัว M Hybrid เนี่ยต้องบอกก่อนว่าไม่ใช่เทคโนโลยีใหม่ แต่ว่าเป็นเทคโนโลยีที่ Mazda มีอยู่เดิมแล้ว แล้ววันนี้นำเข้ามาใส่ ในรถของพวกเขามากขึ้น เพื่อทำให้รถของเขามีประสิทธิภาพในการขับขี่มากขึ้น เอาละครับมาชมภายในห้องโดยสารกันบ้างครับ นี่จะเป็นครั้งแรกที่ผมนั่ง Mazda CX-5 ใหม่นะ ขอเรียกมันว่า CX-5 2026 ละกันนะครับ พอเราขึ้นมานั่งปุ๊บ โอ้โห คือ CX-5 เดิมเนี่ยมันมีความพรีเมียมอยู่ในตัว แต่รุ่นนี้พรีเมียมกว่าเดิมนะ อย่างแรกนะครับ มันมีความมินิมอลปนๆกับการเลือกใช้วัสดุนะครับสัมผัสปุ๊บผมจับพวงมาลัยปุ๊บ นี่มันรถยุโรป จริงๆ จับนี่มันรถยุโรปแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็เขาก็ได้ไอเดียจาก พันธมิตรของเขาเนาะก็คือเรื่องของชุดจอต่างๆ จอตรงนี้ขนาด 15.6 นิ้วนะครับ แล้วก็ interface ต่างๆเนี่ยค่อนข้างจะใช้งานง่ายนะนี่นะครับปุ่มแอร์หายไปแล้วไปอยู่ในจอนะอันนี้คงเรียนมาจากดีพอลนะฉางองฉางอันเนี่ยเขาก็ไปเรียนมาแล้ว แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งคือมีระบบ Google Assistant นะครับว่าง่ายคือรถคันนี้เป็น Google Built-in นะแอร์เป็นปรับแยกอิสระซ้ายขวาแต่อยู่ในจอ อันนี้ผมอาจจะ ติมาด้านนิดนึงคือบางคนอ่ะยังไม่ชินกับการใช้จอในการปรับแอร์นะครับอย่างบางคนขึ้นมาปุ๊บโอ้โหอะไรยังไงนะในส่วนของตรงหน้าคนขับเรานะครับตรงนี้ก็จะเป็นจอนะครับขนาด 10.25 นิ้ว ซึ่งจอเนี่ยค่อนข้างทันสมัยดูมินิมอลดูแบบใช้งานง่ายแล้วดูสปอร์ตด้วยนะ Mazda ยังไม่ทิ้งเรื่องนี้ไปง่ายๆนะครับในส่วนของ รายละเอียดตรงคอนโซลกลางนะครับก็มีคันเกียร์นะครับ manual mode เบรกมือไฟฟ้าดูน้อยๆ แต่มากนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ พวก วัสดุเนี่ยอยากให้จับอยากดู มันดูพรีเมียมอ่ะเอาจริงนะ ผมกล้าพูดเลย ใกล้เคียงค่ายเยอรมันมาก ดีนะครับ แต่ว่าอันนี้ผมบอกก่อน เนื่องจากว่าคันนี้ที่เรารีวิวเนี่ยมันเป็นสีประมาณสีงาช้างนะครับ ก็เลยแบบอาจจะไม่ถูกใจคนไทยบางคน แต่โดยส่วนตัวผมว่า มันก็ใช้ได้นะ แล้วก็ ตัวเบาะไหนๆก็นั่งแล้วนะครับ ตัวเบาะค่อนข้างมีขนาดใหญ่ที่รองน่องเนี่ยนะครับยาวถึง ใกล้ๆกับเข่าผมเลยนะครับ แล้วก็เบาะเป็นปรับไฟฟ้าด้วยนะครับ แล้วก็แถมคันนี้มีเครื่องเสียง Bose มาให้ด้วยนะ แล้วไม่เพียงเท่านี้เรื่องความพรีเมียม มี Panoramic Glass Roof มาให้นะครับ แต่ภายในตอนหลังเนี่ยหลายคนกังวล เดี๋ยวไปดูกันนิดนึงครับ เอาละครับภายในตอนหลังนะครับเดิมที Mazda จะเป็นรถที่ถูกติติงเรื่องภายในห้องโดยสารตอนหลังอย่างมากครับ แต่พอเราขึ้นมานั่งคันนี้ปุ๊บเฮ้ยเมื่อกี้ผมนั่งในท่านี้นะ อันนี้คุณดู นี่พื้นที่โดยสารใหญ่แล้วใหญ่แล้วนะครับเพราะผมนั่งได้สบายมาก แล้วก็เขาจะมีรายละเอียดหนึ่งนะครับที่ Mazda ยังไม่ทิ้งก็คือการพยายามทำเบาะให้มันสบาย ด้านหน้าสบายยังไง ด้านหลังสบายอย่างนั้นนะครับมีที่เท้าแขนมาให้พร้อมช่องวางแก้วน้ำครับ อันนี้เป็นช่อง USB-C 2 ช่อง มี ช่องแอร์ท้ายคอนโซล เก็บรายละเอียดดีมากนะครับ Panoramic Glass Roof ที่ผมพูดไปยาวมาถึงตอนหลังแบบนี้นะครับ แล้วก็ไฟอ่านหนังสืออยู่ตรงนี้นะครับ ในส่วนของเบาะนั่งนะครับ ก็จะเป็นการปรับพับได้เช่นกันนะครับ แบบ 40 20 40 นะครับ โดยวิธีการพับก็คืออย่างนี้ครับ นี่พอพับมาปุ๊บคุณก็จะได้ที่นั่งแบบแยกส่วน 2 2 นะครับ ก็ น่าเสียดายที่เขาไม่ได้ทำอะไรตรงนี้นะครับ แต่ว่าเอาจริงๆนะ ลูกเล่นของเขาเนี่ยที่ทำ40 20 40 เพราะอะไรรู้ไหม1ต้องการให้มันมีความเป็นรถยุโรป 2 คือ คนที่ออกแบบ Mazda คนแรกเขาชอบปั่นจักรยานเขาเลยอยากได้รถอะไรที่เอารถจักรยานไปปั่นได้ง่าย ๆ นั่นเองครับ ส่วนตัวรถมีขนาดเพิ่มขึ้นเล็กน้อยนะครับ ก็เอาเป็นว่านี่คือน้ำจิ้มละกันสำหรับ Mazda CX-5 ใหม่ ซึ่งจะขายไทยหรือไม่ต้องรอลุ้นกันต่อไป เอาเป็นว่าภาพรวมนะครับสำหรับ Mazda CX-5 ใหม่นะ รุ่นที่มาโชว์ตัวอยู่ที่งาน Japan Mobility Show ถามผมน่าเข้าไทยครับ พี่ทีครับ อย่าลืมนะครับ CX-5 ยังเป็นขวัญใจของใครหลายคน แม้ว่าอาจจะห่างหายไปบ้างและทุกวันนี้นะครับ หลายคนดู SUV ก็อาจจะไปมองไฟฟ้ามากกว่า แต่ความเป็น Mazda ก็คือความปราณีตความพิถีพิถัน ความลงตัวต่อการใช้งาน เครื่องยนต์เบนซิน 2.5 บางคนอาจจะว่าใหญ่ไป แต่พอขับจริงๆแล้ว คุณต้องการรถประมาณนี้ จะทำเป็นตัวนำเข้าแบบญี่ปุ่นแบบ Subaru Forester ก็น่าจะได้นะ เพราะว่าบางคนยังมีตลาดที่ต้องการรถเครื่องสันดาปเครื่องใหญ่อยู่ และคนเหล่านั้นก็พร้อมที่จะจ่ายให้กับ Mazda นั่นเองครับ ในส่วนของ ทิศทางของ Mazda ในประเทศไทยนั้นก็จะเป็นทิศทางของ XEV มากขึ้นนะครับ ก็เรารับทราบแผนนี้มาตั้งแต่ตอนต้นปีแล้วนะครับ โดยรถที่จะเปิดในเร็วๆนี้นั่นก็คือ Mazda 6e แน่นอน มาแน่นอน confirm เห็นลายพรางกันไปเยอะนะ ใครอยากดูรูปลายพรางไปดูได้ที่คาไซส์นะครับ เจ้าหนาวเขาใส่ไว้แล้วนะครับ ส่วนผมยังไม่เจอนะ แต่ว่าก็เห็นแล้วแหละว่ามาแน่นอนนะครับ นอกจากนี้นะครับอาจจะเป็นไปได้ที่เราจะเจอรถยนต์ไฟฟ้าจากจีนอีกรุ่นก็คือ Mazda EZ60 นะครับ ซึ่งตัวนั้นก็จะเป็นโทนของล้ำสมัยเลย แต่เนื่องจากว่า EZ60 เนี่ยมันเป็น Deepal เวอร์ชันจำแลงนะ ก็จะคล้ายๆกับ 6e ดังนั้นเนี่ยผมเชื่อว่ายังมีคนอีกไม่น้อยที่อยากได้ Mazda ที่เป็น Mazda แบบจริง ๆ Mazda ที่ Original แบบญี่ปุ่นจริง ๆ แต่ในราคาที่จับต้องได้นิดหนึ่งนะครับ ส่วนอนาคตบ้านเราไม่ไกลมากก็จะมีตัว CX20 ซึ่งในวันนี้เรายังไม่เห็นต้นแบบ แต่เราจะเห็นต้นแบบอีกรุ่น ซึ่งเดี๋ยวผมพาไปชมครับกับ Mazda Vision X Compact ในคลิปต่อไปครับ